สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับบีมมี่ Isuzu Metro อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูนะรปภที่ทำงานที่โชว์รูม Isuzu Metro ชัยพฤกษ์ของเรากันค่ะ ว่าที่นี่สนุกมากแค่ไหนนะคะ เป็นไงบ้างคะทำงานที่นี่
ที่นี่มันสนุกครับ แต่ว่า บริการดีครับผม
ดียังไง
ดีมากๆเลยครับ
เซลล์ที่นี่น่ารักไหมคะ
เซลล์นี่มีน่ารักอยู่สองคนครับ คนแรกคนชื่อบีมครับ
อยู่เป็น คนที่สองชื่ออะไรคะ
คนที่สองชื่อแนนครับ
คนที่สามค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใคร
คนที่สามคือ
คิดนานซะด้วย
บีเบน
พี่เบน บีมขายดีไหม
คนบีมขายดีครับ
ลูกค้ามา happy ไหม
Happy New Year ครับ
happy ดี แล้วทำงานที่นี่ผู้จัดการใจดีไหม
ผู้จัดการที่นี่ใจดีทุกคนครับ
มีคนเดียวผู้จัดการที่เนี่ย
ใจดีทุกคนเจ้าใจดีครับ
ชื่ออะไรคะผู้จัดการ
ชื่อคุณบอยครับ
แนะนำพี่ๆเขาหน่อยค่ะว่าทำไมต้องมาซื้อรถกับที่ Isuzu Metro ชัยพฤกษ์
เพราะว่าที่นี่มันสะดวกครับ แล้วมันก็รับสบายด้วย แล้วไม่มีปัญหาด้วยครับ
โปรโมชั่นเป็นไง
โปรโมชั่นฟรี day ครับ
ฟรีดาวเปล่า
ฟรีดาวด้วยครับ
ไม่ใช่ต้องบอกว่าที่เนี่ยบริการดีมีของแต่งครบพร้อมดูแลลูกค้าทุกคน เร็ว
ที่นี่มีของแต่งครบ บริการดีทุกคนครับ
โอเค ตอนนี้ก็ confirm จากนะรปภเราเลยนะคะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับ
รีวิวหน่อยว่าบีมชอบแกล้งน้าไหม
อ๋อคุณบีมชอบแย่ผม เขาใจดีทุกคนครับที่นี่
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ